แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอปทางรัฐเปิดให้เช็คสิทธิ์แจกเงินหมื่นเฟสที่สอง วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปที่ลงทะเบียนทางรัฐผ่านคุณสมบัติกว่า สาม ล้านคนนะคะ ตรวจสอบสถานะได้แล้ววันนี้ ส่วนเฟสสามก็ต้องรอลุ้นช้าสุด น่าจะไม่เกินไตรมาสที่สามของปีนี้นะคะ และก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมส่งกำลังใจให้กันด้วยการ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่อง เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่กระทรวงการคลังเปิดให้ผู้ที่มีเปิดให้ผู้ที่ผ่านคุณสมบัติลงทะเบียนแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สอง สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ซึ่งลงทะเบียนผ่านแอปทางรัฐ โดยล่าสุดกระทรวงการคลังได้ตรวจสอบรายชื่อแล้วมีผู้ผ่านคุณสมบัติทั้งหมดนะคะ สามล้านสองหมื่นสามพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คน ตรวจสอบสถานะผ่านแอปทางรัฐเพื่อรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนโดยเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่ได้รับสิทธิ์สามารถใช้จ่ายสินค้าได้ทุกประเภท อย่าลืมนะคะ ใครได้รับสิทธิ์แล้วยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ท่านต้องรีบผูกให้แล้วเสร็จภายในวันนี้นะคะ เพื่อที่จะได้รับเงินภายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ้าพ้นจากนี้ฉันทำไม่ทัน ฉันผูกไม่ทันให้ผูกกับบัตรประชาชนอยู่ดี แต่จะมีการโอนรอบเก็บตกอีก สาม รอบนะคะ ก็คือได้รับเงินล่าช้าออกไปอีก มาเช็คย้ำเตือนสำหรับรายชื่อผู้ที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านแอปทางรัฐนะคะ อันดับแรกเปิดแอปทางรัฐเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็กดปุ่มตรวจสอบสถานะ ระบบก็จะขออนุญาตเข้าถึงข้อมูล และขอยืนยันเบอร์โทรศัพท์มือถือเพื่อใช้ในการยืนยันตัวตน ให้กดปุ่มยืนยันข้อมูลในกรณีที่ยังไม่ได้ยืนยันข้อมูลนะคะ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์และกดปุ่มรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส รหัส โอ ที พี จากนั้นใส่รหัส โอ ที พี และกดปุ่มยืนยันโทรศัพท์มือถือกดปุ่มอนุญาตให้แอปพลิเคชันเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล ระบบก็จะแสดงผลสถานะในการรับสิทธิ์ตามโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ว่าอยู่ในขั้นตอนใดนะคะ ซึ่งอยู่ในขั้นตอนที่สาม ส่วนขั้นตอนที่สี่คือไม่ได้รับสิทธิ์และขั้นตอนที่ห้า ได้รับสิทธิ์นะคะ ตัวอย่างแอดเอามาให้ดูคือเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์วันนี้ช่วงเช้านะคะเพียงแค่เข้าสู่ระบบและกดตรวจสอบสิทธิ์ก็จะทำให้ทราบถึงสถานะนะคะ ย้ำเตือนนะคะ การโอนเงิน หนึ่งหมื่น บาทจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประชาชนเท่านั้น ทีนี้มาดูรอบการจ่ายเงินโอนซ้ำสามรอบนะคะ ในกรณีที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์และไม่ได้รับเงินในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ รอบการจ่ายซ้ำครั้งที่หนึ่ง จ่ายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายใน ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ หกแปด รอบจ่ายซ้ำครั้งที่สอง จ่ายเงิน ยี่สิบแปด มีนาคม หกแปด ต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนภายใน ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด และจ่ายซ้ำครั้งที่สาม จ่ายเงิน ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะต้องผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ภายใน ยี่สิบสาม เมษายน หกแปด ถ้าพ้นจาก สาม รอบนี้แล้ว ท่านไม่ประสงค์รับเงิน อัปเดตวันนี้นะคะ สำหรับการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลุ่มผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป แอปทางรัฐเปิดให้เช็คสิทธิ์แจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟสสอง วันนี้ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ